สวัสดีครับ วันนี้จะมา ไอ้นี่เปิดกล่องอินเตอร์ดอนคอนนะครับ กล่องเปิดเทอม ต้อนรับเปิดเทอม โอเค วันนี้มา5กล่องพอไม่มีตังค์ โอเคนะ เรียบร้อย 5กล่อง ทีละกล่องนะครับ กล่องแรก มา 2M ครับกล่องที่2โด ตึงตึงตึงโช 4M 2M แล้ว 4M แล้ว กล่องที่3ครับ7บวก3ครับ7บวก3นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะโอ้ยห่า ห่าเอ้ย อีหอกหัก 700,000เอามันหอกอะไรอะ กล้วยตานีใบหวีเหี่ยว ขอตำนานมา50บวก3ก็ได้6บวก1ขอการ์ดก็ได้กูอยากเปิดการ์ดโอ้ยเฮ้ยโอ้ย ไปจบหัวร้อน มาเปิด4 ล้านกัน โอ้ คนหัวร้อนเลย การ์ดไม่มี การ์ดที่มันออกแต่ตังค์อะครับ การ์ดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นี่กล่อง ออนไลน์ได้แล้วได้ ไม่อะไรหรอก เปิด700,000 3ใบ ดอกเอ้ย ไป วันนี้ครับขอบคุณครับครับ